ที่สร้างเนื้อพิเศษรุ่นแรกก็คือเหรียญกนกข้าง
อืม
จะสร้างมาจาก
ครับ
รูปรูปรูปนี้ฮะเป็นต้นต้นแบบปีสามห้าที่จะเอารูปที่ท่านนั่งสมาธิเนี่ย
อ๋อใช่ อ๋อ ครับ โอ้โหนี่เป๊ะเลย
มา มาทำเป็นเหรียญ เหรียญรุ่นนี้สมัยก่อนน่ะทองคำอ่ะ จะต้องจองทำ
อืม
เพราะหลวงพ่อทำเท่าอายุหลวงพ่อแปดสิบสองปี
ครับ โอ้
มีแค่แปดสิบสองเหรียญ
ครับอืม
อ่าเหรียญเหรียญรุ่นนี้สมัยจองเห็นว่าลูกศิษย์บอกว่าต้องจอง ห้าพัน บาท
สมัยเมื่อ
ปีสามห้า
โอ้
อ่าทองก็น่าจะประมาณสักห้า
ครับ
ห้าพัน
ครับผม
บาทละห้าพันนะฮะแต่เหรียญน่าจะหนักไม่ไม่ไม่ถึงบาท
อืม อ่า โอ้โห อื
อืม
ม
ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อ
แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่
เหรียญรุ่นนี้จะแพงกว่าเหรียญกระบองควายอยู่นิดนึง ก็ยังอยู่ประมาณ
อ่า
สี่ถึงห้า แสน
เป็นเหรียญที่ เอกลักษณ์สวยมากเนาะอืม
สวยครับเป็นเหรียญกนกข้าง แล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับผม สมัยที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆที่หลวงพ่อพานรุ่นแรกเนี่ยประมาณ
ครับ
พันกว่าบาท
ครับ
เนื้อทองคำประมาณ แปดหมื่นถึงแสนห้า
โอ้โห
แต่ผมเองอะรู้สึกว่า
อ่า
เรามีเงินมีเงินแค่นี้แต่เราไปเช่าเหรียญรุ่นแรกได้ทีแบบยี่สิบสามสิบเหรียญ
ครับ อ๋อ
อ่าทองคำผมเลยมาซื้อช่วงหลังที่ราคาแบบ
อืม
สองถึงสามแสนละ
ครับโอเค แล้ว